สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะพาทุกท่านมา ขับรถชมถนนตัดใหม่นะครับของเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่ครับเป็นเส้นตัดใหม่นะครับจากม.รามคำแหง จะเข้าสู่ใจกลางเมืองศรีสะเกษนะครับ จากม.รามคำแหงตรงถนนเลี่ยงเมืองนะครับก็จะไปทะลุออกตรง วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ตัดใหม่นะครับแล้วก็ยังคง สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ถนนสวยทีเดียวนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ทำได้สวยทีเดียวนะครับ จากตรงม.รามคำแหงนะครับถนนตัดใหม่ม.รามคำแหง เข้าสู่ตัวเมืองศรีสะเกษนะครับจะไปทะลุออกตรงวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนะครับ เรียกว่าไปทะลุตรงเทคนิคศรีสะเกษนะครับ ผ่านมายังบริเวณตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าห้วยสำราญนะครับนี่ห้วยสำราญมันโค้งมาตรงนี้นะครับ ห้วยสำราญสะพานแห่งที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไป เจอสะพานอีกหนึ่งสะพานนะครับสะพานห้วยสำราญแห่งที่สองอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะไปเจออีกนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะครับจะเป็นสะพาน ห้วยสำราญนะครับแห่งที่สองนะครับอยู่ข้างหน้านะครับกลางคืนก็จะเปิดไฟนะครับบริเวณแห่งนี้สวยงามทีเดียวนะครับ สองข้างทางก็เขียวขจีไปด้วยต้นไม้นะครับ เป็นป่าชุมชนนะครับแถวๆนี้นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นป่าชุมชนนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นห้วยสำราญแห่งที่สองนะครับเป็นสะพานมี สะพานข้ามลำห้วยสำราญสองแห่งนะครับที่นี่ ที่ถนนตัดใหม่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าก็จะไปทะลุออกนะครับถนน ไปทะลุออกเทคนิคศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็เป็นสะพานเป็นถนนที่ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ ไปทะลุออกตรงเทคนิคแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ นี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็มาทะลุออกตรงนี้นะครับ ทะลุออกตรงเส้นเทค